야, 현동 이게 현실 해야 돼, 막장 드라마.
엄마를? <laughs> 진짜 이상하다.
아, 아직도 하나 있어?
좋아, 완벽했어, 리오. 리오 맨날 짓는 표정 있거든?
언니 진짜 웃겨.
ในงานปาร์ตี้เพื่อฉลองวันปีใหม่ของ Blackpink ในธีมปาร์ตี้ชุดนอน เริ่มต้นการฉลองด้วยการถ่ายภาพ Blackpink Focus Photo ด้วยเครื่อง Focus Photo อัตโนมัติ เครื่องนี้เป็นของโรเซ่ค่ะ โรเซ่บอกว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมาก ต้องมีคอนเซปต์ในการถ่ายภาพสีภาพ ก่อนที่จะไปถ่ายภาพ สาวๆทดลองการถ่ายภาพไปเรื่อยๆ ดูสนุกสนานกันมาก ลิซ่าสายฮาสุดๆค่ะ ไม่ห่วงสวยเลย
이거 너무 현실적이게 나오는 거 아니야?
아이스하다.
아, 근데 아까 리사 이 표정.
ตามคอนเซปต์การถ่ายภาพจากโรเซ่ เจนนี่ต้องเป็นวัยรุ่น โรเซ่ให้ลิซ่าเป็นคุณแม่ ดูหน้าลิซ่าค่ะเมื่อได้ฟังอย่างนั้น
아니야, 다 해. 너 엄마. 너는 그럼 잠깐만. 나 엄마래.
พี่จีซูต้องเป็นน้องชายคนเล็ก และโรเซ่เป็นป๊อปปี้ลูกสุนัขค่ะ
해야 돼, 막장 드라마.
엄마를? <laughs> 진짜 이상하다.
ดูลิซ่าค่ะ เล่นสมบทบาทเป็นคุณแม่จริงๆ สายตายาวมองมือถือ คิดไปได้นะคะลิซ่า แม้แต่ตัวเองยังกลั้นหัวเราะไม่ได้ แต่ที่ขำกว่านั้นค่ะ คือเจนี่ยกจักแร้ของลิซ่ามาดม ต้องยกให้รูปนี้ฮาสุดๆแห่งปีค่ะไอเดียจากลิซ่าที่คิดถึงลูกรัก อยากให้สาวๆ คบเป็นแมวของลิซ่าทั้ง 4 ตัว เจนนี่เป็นลิลลี่ พี่จีซูขอเป็นลีโอ โรเซ่เป็นลูอิส และลิซ่าเลยต้องเป็นลูก้าค่ะ ปี 2021 นี้ต้องเป็นปีที่เริ่มต้นด้วยความสนุกแน่ๆค่ะ
이게 리오야.
Conceptual. 야, 이거 진짜 리얼해.
루이, 루이, 루이. 블랙핑크가 뽑은 인생 사진은 이 중에서 한 장 골라야 돼.
해야 돼, 막장 드라마.
엄마를? <laughs> 진짜 이상하다.